นั่งโต๊ะนั่งโต๊ะ
แม่ตายบอก
เอาลืมเอากระเป๋าเงินเจ้าของตัวนี้
Like what they prefer.
อะไรนะพี่ชี่อ่ะ พี่ชี่
แล้วเขียนแม่ไว้ใส่
เอาเดียว
เพื่อนไม่เห็นแม่ไม่เปื่อย
ออกก็ต้องหลับอยู่แล้วคุณแม่มันแจ้งมันจะเห็น
กวาดยาก
บอสนี่แหละมันใกล้ไฟหลอดไฟจองแจ้ง
มันเละ
มันเละ
มันจื้นมันจื้นมันเป็นยังกวาดเอา
มันแม่เราใส่รองเท้าเอาก็ได้มันจืด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บอถอดรองเท้า
เตรียมตัว
ถูกดึกแล้ว
โอ้ย
เตรียมตัว
ไม่เป็นไร
ได้ค่ะ
ถ่าย
บอกเช็ดหนาเวลามีน้ำตา เวลามีน้ำหยดลงมา
And you can take away water.
Okay, good.
I don't know how to say.
Clean if something coming in the
ซับหน้าน่ะลืม
เอาค่ะเอา
อย่าลองให้
ออกไปแน่นะแก้มแดง
ภาษาสวีเดนเขาเรียก torka torka ansiktet Swedish. I can much Swedish.
มันจะไม่ไหลถ้าเขาโกงอันเนี้ย ไม่ไหลเยอะ โอ้ยยุงกัด
It's a lot of mosquito. You do donate some blood. Red Cross.
Absorb water.
Absorb water. I have to find dictionary to tell you.
ตาบอก
นะ จีมา
อ้าววันนี้เป็นวันดีเป็นมงคลอย่างยิ่ง
ไม่ยังไม่จอยถามเราเนี่ยเราไม่ยังไม่ได้
เราจะได้บวช
มันก็ ขอเงินไปซื้อน้ำมัน สองที่แล้วท่าน น้ำมัน
สองที่
ตรงที่ไปใช่ยัง ผสมกับน้ำมันตัด
ใเด้อ
ได้เท่าไหร่เท่าไหร่
หัวมากเลย
ว่าไม่คนเนี่ยมันจะคนจะโกงเรื่องได้
พ่อก็พ่อจะค่อยว่าเด้อ
เป็นวันมงคลมหามงคลเราจะบวชเนี่ยเป็นน้อย แม่ชีฝรั่งมาจากเยอรมนี มาบวชที่สถานธรรมของเรา บวชครั้งนี้ต้องการบวชตลอดชีวิตว่าเราอยากพ้นจาก
โอ้สบายเสีย
ถึงบรมสุข
เสียน้องไป
เป็นที่
สาว
ตาเสียสิ
ไป
อนุโมทนาสาธุการ
นี่เราย้ายเป็นยังไงกัน
ไปด้วยละ
บันทึกวิดีโอไปไปเออได้ละไปไป
แม่เก่งมาต้องใส่ของ เราทำไม่ได้
เจ็บค่ะแบบนี้
เราทำไม่ได้
เอาละ คนละนิดคนละหน่อยคนละสุดท้ายก็ให้ที่ นั่นแหละวงสุดท้ายให้เสร็จ ใส่ก่อนเด้อ อันของเจ้าใส่รถเนี่ยเดี๋ยวจะสิปรุงบ่เป็นเด้อ เอาแชมพูเจ้าใส่รถ
เป็นยังเพราะว่าคุณแม่ใส่หลายแบบนี้
เนี่ยบ่เป็นยางใส่หน้าดีมันบ้านได้ลื่น
เอาให้คนอื่นปรุงด้วยเดี๋ยวไม่กินผมก็เป็นพิธี แล้วไม่สิเก็บไล่ละเอียด
ได้เฮ็ดก็ได้ดอกเขา
โอเค
บอกคุณแม่ แต่หนูอย่าเรียกออก เจาะหัวไม่ลง ไปบอก
เพราะว่าระวัง รู้เรา
รอกินกาแฟอยู่ อ๋อครูบาให้อยู่ตรงร้อนหายไปไหนกันหมดแล้วรู้เลยหมดไม่ชิบหลัง เรากินกาแฟ
ต่อ ใครจะทำต่อ
สวย
สวยมาก โอ้สวยอ่ะ
สวย
อาร์ตมาก
จับกล้องเก่งมาก
สุดยอดสุดยอดภาพนี้น่ะ
น้ำตาลน้ำตาลเอ๊ะเขาเป็นพิธีแล้ว
อ๋อน้องไลฟ์สด
น้องพรน้องพรน้องพรมาทำพอเป็นพิธี
เสียงให้แปดรอบเลยนะ Sorry seem to be the hardest word.
หลังเพื่อนถือพานให้ด้วย
โอ้ น่ารัก ยิ้มหวาน
พอเป็นพิธีเดี๋ยวเก็บรายละเอียด ไปไม่น้อยต่อบอกเขาแล้วใครต่อ
นี่ต่อแถวกัน
ไม่น้องบอกเอาไม่น้องต่อ
มาเย็นแล้วแม่
ไม่เย็นโอ้ยืนย้อยอยู่นั่นแหละ
เบาๆนะ เพราะว่ามันจะเจ็บ
เอาเก็บภาพงามๆด้วยเลยเด้อ
เอาเหรอ
เก็บภาพงามๆโอ้โหคนทำดอกไม้นั้นเยี่ยมแท้
วันนี้เป็นวันสำคัญจริงๆ แม่ชีเรียนา จะบวช ที่วัดป่าเลาหลวง หลวงพ่อ เจ้าอาวาสเจ้าคณะ รองเจ้าคณะจังหวัดเป็นพระอุปัชฌาย์ ความตั้งใจของแม่ชีคือตั้งสัจจะอธิษฐานบวชตลอดชีวิต ไม่อยากกลับมาเกิดอีก ปรารถนาพระนิพพานเป็นที่ตั้ง เป็นจุดหมายปลายทาง น้อมอนุโมทนาสาธุกับแม่ชีด้วยนะคะ
ยายไปมีดไปปลูกเด้อ
ยาว
แม่ชีเป็นชาวเยอรมัน อายุเพิ่งจะ30แต่ความตั้งใจ แน่วแน่ในการอุทิศชีวิตนี้ให้กับพุทธศาสนา อนุโมทนาสาธุค่ะ
เป็นค่อยๆค่อยสิเก็บ นิดเดียวก็ได้ดอกผู้ใดมือเบานั่นเนาะ ใช้น้ำดีก็ได้ถ้ามันบ่ลื่นนะ
มัน
อ้าวพอ เอาพอพอลูกพอ
เฉย เอามือลูบ ยิ้มยิ้ม แม่ไปปรุง
ได้ ได้
ได้ ได้ น้อง
ได้
น้อง
เทียนขาวเราไม่มีใช่ไหมลูก
อ่ะไม่จริง
จ้า เทียนขาวเราไม่มี
ไอ้น้องน้องไก่
ไม่เห็นเลยไม่หรอกค่ะเพราะว่าถึงยังไงเขาก็เป็นศีลแปด ทำไม่ได้ขอดูอนุโมทนาให้น้องเขาก่อน
เออ
ต่อไปจะเป็นคนต่อไปนะ
พอลูกพอ
ไม่จริงเอ๋เป็นคน
เขาก็เป็นศีลแปดเขาไม่ใช่ศีลห้า ศีลห้าถึงไม่ได้
ถ้ายังไม่ได้รับอะไรเลยจะได้ แต่นี่เขา
เป็นนักบวช
เป็นนักบวชแล้ว
เมื่อเช้าไม่ได้ใช่เอ้ยไม่ได้ใช่
ไม่รู้ชัดหรือเปล่า
มันเกิดมัน
มาอะไรเนี่ย
ยาสระผม
มีโอนเพิ่นสิบ่เปื่อยจ้ะ มีเพิ่นผู้นี้จะบ่เปื่อย
เดี๋ยวคนเก่งแม่ คุณแม่เก่งมากเลย
ได้แล้วเนาะ
ของเจ้าของเปื่อยลูก
แม่หนูขออนุญาตไปทำงานครัวก่อนนะ
หนู
ขออนุ
ไปทำงานครัวก่อน
เออไปลูกไปนั่นแหละทุกคนก็ไปเฮ็ดเพราะว่าเขายังไม่ได้เฮ็ดงานครัวเลยลูก
เข้ามา ใช่ใช่แยกย้ายไปหน่อยโกเอเล่อยู่
เดี๋ยวไปกลัวก่อนค่ะ
ไปทางนี้เรียบร้อยแล้วถ่ายเรียบร้อยแล้วไปลูกทุกคนแล้วลูก
จะรีวิวให้
อืม
ทั่วโลก
โอ้สาธุ สาธุค่ะ
เพื่อนอยู่อินเดียก็จะมาอยู่หลายคนอยู่
จริงอ่ะอ๋อโอเคเดี๋ยวจะได้เรียนภาษาอินเดียด้วย
อุดรจ้ะ คนอุดรแต่ว่าเขาไปเฮ็ดงานอินเดียเขากลับมา
อ๋อค่ะ
ไปทำงานครัวอีหละ
สักหน่อยก็จะเป็นสถานธรรม international
เอาใส่ในนู้นเลยใช่ไหม
ย่าใส่ขันเลย
ใส่ขันเลยใช่ไหมอันนี้ไม่ต้องนะ
เออ มันต้องเอารถแบบนี้
อันนี้เอาไปไว้ไหนคะ
อันเดียวเพื่อนเอาไปไว้
ไปเองใช่ไหม
เพื่อนเอาไปเอง
หนูถ่ายทอดสดนะคะแม่ติ๋มกำลังออกทีวีสื่อทั่วโลกอยู่ตอนนี้ค่ะ ถ้าล้างถ้วยเสร็จอยากไปกันหมดก็เอารถสองคัน ถ้าเขาล้างถ้วยกันเสร็จทันอ่ะ
สองคันสามคันมีหมดแล้วของอีหนูคนนั้น
ยังไง
อ๋อใช่
ก็มีหมด
ก็จอดรอตรงนั้น
ของน้องนั่นอีกคันหนึ่งสามคันเลย
ไปจอดรอตรงครัวก็ได้เนาะไปจอดรับตรงครัวก็ได้เนาะ
เอามาห่อนนะคะหนู
มาอยู่กับ
มันอาบน้ำนะ
ไม่อยู่กับนี่ไงพัดลมเนี่ย
เดี๋ยวเครื่องนี้เปิดไม่ได้ว่ะไม่ใช่ได้ได้
ได้ ตกห้อง เอาว่างเลยลงจอดมาจาก ศาลา
ป้าที่ใส่แน่
เออหนูก็มานั่งนี่รู้อ่ะนี่
ป้าก็มีแค่นั้น
เออ นั่งเก้าอี้น่ะ
พี่บานเย็นลูก ถ้าหนูจะนั่งเก้าอี้ โอเคมานั่งฟังเองขยับกระเป๋ามานั่งนี่
เป็นแค่มันมีขากล้องตัวสีเหลืองกับเสือ
เลย
ไปเปลี่ยนไป
เยอะเยอะตุ้มอยู่เลย
เด้อมันบอกอยู่เด้อมันบอกว่ามันไม่รู้อยู่ตรงนี้
เยอะตุ้มอยู่ เดี๋ยวเราเป็นยังไง
เนี่ย
บอก บอกเขาถึงตุ่มคล้ายๆกับตุ่ม
อันนี้ก็มีตุ่มบักใหญ่เบิ่งเด้อ
โอ้เลย
โอ้ยุงกัดเต็มหัว
อืม
โอ้ผู้ใดขาเลือดออกเนาะนี่เนาะ
เอายุงไปบริจาคที่วัดโนนทอง
บ่ดอกมันอันนั้นตุ่มนั่นอยู่แล้ว
อันแขนน่ะจนว่าหนูตกใจเมื่อแขนเมื่อขาสองขาสองแขนไม่มีที่ว่างเลย
อืม อืมยุงหลายแล้วเนาะ
แบบว่าตอน
บ้านเพิ่นมีแต่ต้นไม้
โอ้ยตอนนู้นนะครับลบเข้าไปในวัดโนนทองน่ะอันยุงน่ะถือป้ายอัน
ถือไป
กาชาติสีแดงมาเลยแหม
เดี๋ยวก็หายแล้ว
ทั้งหมด
เออบ่เป็นหยังดอก
เดี๋ยวนี้ก็เลย
Sorry sorry
เขาบอกว่า
อยากเห็นหน้ามันเนี่ยเลยบอก
เนี่ย
ไลฟ์สดเสียงหนูดังนะหนูก็เลยบอกให้เจ้าของคันเป็นหนูนั่งเบิ่งไลฟ์สดหนูก็เสียงผู้อยากเห็นหน้ามันเนี่ยเลย โอ้อยู่นี่บ่ได้พึ่งพัดลมอ่ะ
อืม
เนี่ยตอนนี้เย็น
แค่นี้พอมันตัดแค่นี้ก็พอละตัดออกเลย
อืม
เพราะว่าไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรแล้ว
โอ้น้องนาเดียก็เข้ามาดู
อ๋อ
นาเดียเข้ามาดู
อ๋อ
ใครนะ
นาเดีย
อ๋อนาเดียอ๋อ
นาเดียฮาวาย
น้องนาเดียที่เขาบอกว่าเขากลับบ้านเขามาหาแม่เขานะ